นะคะ
อะค่ะถามเรื่อง
ค่ะ
ลูกสาวค่ะ
อ
ลูกสาวคนสวย
เป็นยังไงบ้างคะ
ืม
อบเชยใช่ไหมก็เพิ่งเข้าโรงเรียน
อืม
ไวมากเลยคือตอนแรกก็ คือเราก็เลี้ยงเองใช่ไหมฮะเลี้ยงทุกวันทุกวันทุกวัน ตั้งแต่แบบยังตัวเล็กๆอ่ะยังอุ้มเข้าบ้านแล้วยังคลองงแงงแงอยู่ตัดภาพมาอีกทีแบบใส่ชุดนักเรียนแล้วแบบ
อืม
โอ้ยแล้วก็เนาะปลื้มปิ่มอะไรเงี้ยครับผม
แต่เขาเก่งเขาเก่งคือเขาแบบเอ่อวันแรกเราก็หวั่นหวั่นเนาะแบบว่าเอ๊ะจะไปจะรู้สึกยังไงจะกลัวไหมจะแบบว่ากระจองงอแงไหมอะไรเงี้ย
อืม อันนี้มาถึงไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหมไม่คือเขาชอบมาก
คือเขาแบบว่า happy มากเขาสนุกมากแล้วก็แบบ
อืม
เออเดินกลับมาหันมาแบบมี bye bye หันมากลับมาแบบว่า bye bye อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคโล่งแล้วแต่พอหันกลับมาทางนี้ค่ะ
<laughs> ใช่
<laughs> หันกลับมาทางนี้
อีพ่อ
เสียน้ำตาเลยทีเดียว
เท่านั้น
อีพ่อยืนร้องไห้อยู่ข้างรั้วครับผมพี่
เออ
feel ตอน
รป
ไม่
นั้นมันเป็น
ภก็ตกใจว่าเอ๊ะ
ยอมกลับไม่ยอมกลับ
มายืนร้องไห้คุณครูงงคุณครูแบบ
อืม
ยืนร้องไห้ทำไมวะหรืออะไรเงี้ย
feel ตอนนั้นมันคือยังไงคะมันเป็นห่วงมัน
เป็นห่วงกังวลคือคือเราเลี้ยงเขาแบบเขาอยู่บ้านอยู่กับเราเงี้ยครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งแต่ ห้าวันนะจนถึงแบบสองขวบแปดเดือนอะไรเงี้ยครับตลอดเลยแล้วเราก็ไม่เคยห่างกับเราแบบนานเกิน
เออ
ไม่เคยห่างกันเลยดีกว่าแต่ว่าไปโรงเรียนก็ต้องแบบ ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายบ่ายบ่ายสองอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเราก็กังวลเอ๊ะเขาจะอยู่ยังไงเขาจะถ้าเขาแบบหิวทำยังไงถ้าเขาแบบนู่นนี่นั่น
อืม
อะไรเงี้ยเราก็คิดมากกังวลไปหมดแล้วก็ก็เลยแบบมีเป็นห่วงกังวลแต่ว่าที่ทำให้ร้องไห้เพราะว่ามันเหมือนกับเออได้เห็นเขาเติบโตอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นความรู้สึกแบบตื้นตันเออ
แล้ว มันความรู้สึกปลื้มตื้นตันนะที่แบบเฮ้ยอะไรนะมัน
ปลื้ม
คือไม่น่าเชื่อว่าเราเลี้ยงคนคนหนึ่งมาจนแบบเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
อืม
เขา happy อะไรเงี้ยคุณครูก็ชมนะคุณครูบอกว่าเอ้ยเป็นเด็กแบบแข็งแกร่งจังเลยอะไรเงี้ยอืมไม่
ตอนนี้ชิน
ตอนนี้ตอนนี้เริ่ม
ร้องร้องร้องอยู่กี่วัน
ชินหรือยัง
หมายถึงว่าพ่อชินที่ร้องไห้หรือยัง
ชินเราซึม
ยังร้องทุกวันเหรอคะ
ตอนนี้ยังร้องทุกวัน
ลองดู
โอ้
ไปส่งมายังร้องน้ำตาซึมๆเลย
คิดถึงคิดถึงแต่ว่าแต่ว่าก็เหมือนพอเขาไปโรงเรียนอ่ะเขากลับมาเขาก็มาเล่าให้ฟังโอ้วันนี้ทำอะไรบ้างนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
ปลื้มอะไรเงี้ยครับ ครับ เล่าให้ฟัง บอกว่าเพื่อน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 ร้องไห้นิดหน่อยร้องไห้แล้วก็มาเต้นกับอบเชยอะไรเงี้ยอบเชย
อืมแต่เชยไม่ร้องเลย
อบเชยไม่ร้องเลย
อืม
แล้วเราได้เล่าไหมคะว่าคุณพ่อก็ร้องนะคะ
คุณพ่อก็ร้องนะคะ บอกอะไรเขาบอกอะไรนะ daddy
บอกเดี๋ยวก็เดี๋ยวพ่อก็โตแล้วลูก
เดี๋ยวพ่อก็โต
อันนี้บอกน้องไหมครับว่าแบบพ่อแอบร้องไห้หน้าโรงเรียน
บอกครับบอก
รู้รู้
แล้วโอเค
เขาก็เขาก็เห็น
แล้วเขามีปฏิกิริยายังไงไหมคะ
ไม่ไม่ไม่สนใจอะไรผมเลย
ไม่ เขาก็ happy ของเขา
เอาบ๊ายบายแล้วก็เดินเข้าไปวิ่งเล่นกับเพื่อน
อ๋อ
แสดงว่าความเข้มแข็งของแม่ แต่พี่ก้อยไม่ร้อง
อืม
ไม่
ไม่แต่มันเป็นความรู้สึกแบบว่าเราก็เป็นห่วงแต่ว่าก็มันจริงๆคนเป็นแม่จะรู้สึก
แข่ง
ปลื้มปริ่มอะแบบมันเป็นความอบอุ่นในใจว่าโอ้นี่ลูกแบบที่เราแบบว่าเลี้ยงเขามาดูแลเขา
อืม
ฟูฟักมานะอืม
มาฟูมฟักมานะนี่วันนี้เขาแบบโห strong มากอะแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบโอ้ปลื้มใจว่าแบบลูกเราแบบเก่งจังอะไรอย่างเงี้ยลูกเราแบบว่า โอเคแข็งแกร่งนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
คือจริงๆแล้วอยากอยากลองแต่ต้องบอกคุณสามี
ใช่ใช่
เป็นอย่างนี้ไป
ฮอตมากอะ
เขาแกร่งเขาแกร่งได้แม่ครับ
เออ
สายแกร่งครับผม
อันนี้อยู่รอรับกลับไหมคะหรือว่า
รอ
ก็เออเราก็มากลับมาที่บ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำงานบางวันก็ไปทำงานบ้างแล้วก็ถึงเวลาก็ไป
อืม
แต่ดูเวลาตลอดเวลา
รับ
อ่า
อ่า
อืม
แสดงว่าเราไปรับไปส่งทุกวัน
โอเค ใช่
ใช่ครับไปรับส่งทุกวัน
ใช่ค่ะพยายามทำให้ได้เพราะว่า moment ที่ไปส่งเขากับ moment ที่ไปรับนี่โอ้โห happy มากมีความสุขมากยิ่งตอนแบบเขาเห็นเราปุ๊บวิ่งมาหาอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นแบบเป็น moment ที่อยากเก็บไว้มาก
ตอนนี้น้องเข้าโรงเรียนทั้งหมดกี่วันแล้วครับ
ๆอ๋อเพิ่งเข้าเนาะเพิ่งเข้าได้
ประมาณ เกือบอาทิตย์
เกือบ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 เออเกือบเกือบเดือนนะ
อาทิตย์ เกือบเดือนไม่ถึงเดือนครับ
เกือบเดือนแต่ก็ยังไม่ชิน
เกือบเกือบเดือน
อาทิตย์อาทิตย์กว่าไม่ชินไม่ชิน
ยังไม่ชินเท่าไหร่
ไม่ชิน
วันแรกที่ไปส่ง
ยังแบบเหงา
นานไหมคะกว่าจะกลับมาคุณพ่อ
โอ้นานเหมือนกันครับนานจนเขา จนแบบว่า รถ
ครูมาไล่ไหมคะ
คือเขาเริ่มสงสัยเริ่มวอเริ่มวอแล้ว
<laughs>
เฮ้ยแปลกๆไว้มันยืนตรงนี้ ก็เลยก็เลยแบบอ่ะโอเคตอนแรกกะจะไป หาเซ้งเอ่อห้องแถว
โอ้
สักคูหาหนึ่งแถวโรงเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆครับจะอาจจะขายแบบขนมขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแถวนั้น
อ๋อหน้าโรงเรียน
ใช่เพราะว่าไหนๆต้องเฝ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย
รอรอ
อ่า
ครับก็ไปดูมาก็ ผลปรากฏว่าเอ๊ะ ไม่น่าจะดีเพราะว่าถ้าขายของก็จะไม่ได้ไปดูลูกไง
อ่า
ก็เลยแบบต้องแบบนะไม่ได้ไป แต่ครูก็ก็โอเคนะครับครูก็ก็ไม่งง อาจจะแบบมีผู้ปกครองมาร้องไห้บ่อยอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
ครับผมอาจจะมีร้องไห้บ่อยแล้วก็แบบ อะไรเงี้ยก็คงชินอะไรเงี้ยครับ
เคยคิดไหมคะว่าตัวเองจะมาในเวอร์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในในถึงในจุดนี้ใช่ไหมไม่ไม่เคย
ใช่ เออ
ไม่เคยคือไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องไปยืนแบบ ชะเง้อที่รั้วโรงเรียนอนุบาลแล้วมันร้องห่มร้องไห้ให้แบบคุณครูกับผู้ปกครองท่านอื่นเห็นมาก่อนไม่เคยคิด
เหมือนเหมือนเมื่อก่อนเราอาจจะเคยเห็นข่าวแบบนี้มาบ้างอะไรบ้างแต่ก็คิด
เคย ผมก็แบบผมเอ่อไปส่งหลานไปส่งอะไรเงี้ยครับ ก็ไปเห็นคนยืนเกาะตรงนั้นมันไม่มีงานทำหรือว่าอะไรเงี้ย ร้องไห้เลยโอ้ อ่อนอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็แบบ ไร้สาระอะไรเงี้ยครับ
อ่า
วันที่แบบ ลงจากรถ bye bye เท่านั้นแหละโอ้โห นี่พูดจะร้องไห้อยู่แล้ว
เออ เพื่อนเพื่อนมีแซวบ้างไหมฮะแบบว่าเราเห็น
ก็
เราร้องไห้
คิดว่าไม่แซวเพราะว่าตอนเนี้ยเพื่อนก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรมีมีลูกกันช่วงวัยเดียวกันอะไรเงี้
เออ
แต่เขาจะปลอบไงเขาก็จะบอกโอ้เนี่ยเคย
ยครับ แต่เขาจะปรับ
เหมือนรู้หัวอกเดียวกันไง
ผ่านกันมาแล้วนะอะไรเงี้ยหัวอกเดียวกันอะไรเงี้ยอืม
ครับ อืม ครับผมคิดว่าคงเสียน้ำตาอีกเยอะฮะ
เออ
ครับผม
ก็ถามส่งเรียนในขนาดนี้ถ้าลูกโต
จะไม่ห่วง
วัน
เคยผ่านกันมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหัวอกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ อืม ครับผมคิดว่าคงเสียน้ำตาอีกเยอะฮะ
เออ
ครับผม
ก็ถามส่งเรียนในขนาดนี้ถ้าลูกโต
จะไม่ห่วง
วัน
โอ้โหยิ่งยิ่งคุณพ่อสาย
โออ้ย
soft นี่โอ้โหปลื้มปิ่มทุกทุก moment ของลูก
ห่วงเริ่มห่วงเริ่มห่วงเขาเริ่ม คือเขาเริ่มแบบไปโรงเรียนแล้วก็แบบเล่าให้ฟังว่าเพื่อนชื่ออะไรอะไรเงี้ย
อืม
แต่ส่วนใหญ่อ่ะเขา มีแต่เพื่อนผู้ชาย
อ้าวเรา
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออ มันคิดถูกไหมที่ไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
อ้าว คือห่วงห่วงแล้วห่วง
เริ่มห่วงเริ่ม
ห่วงห่วง
แล้ว
ห่วง
เริ่มห่วงลูก
ใช่ เริ่มห่วงแต่เนอร์เซอรี่กันเลยตอนนี้จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนแบบผมเชยเป็นคนแบบ ชอบไปปลอบเพื่อนนะฮะคุณครูก็เล่าให้ฟังเห็นเพื่อน
อืม
ใช่
ร้องไห้ก็ไปปลอบโอ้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 อะไรเงี้ย
สายซับสายซับ
ใช่แต่ว่าช่วงหลังจะรู้สึกจะไปกอดเพื่อนผู้ชายถี่มากเกินไป
เออ
อันนี้เริ่มเริ่มต้องคุยกันละเริ่มต้องคุยกันละ
ไม่ไม่ก็ อย่างบางทีเราไปรับใช่ไหมคะแล้วแบบว่าเพื่อนคุณพ่อคุณแม่เขายังไม่มารับอบเชยไม่ยอมกลับอบเชยบอกว่า
อืม ก็ไปยืนไปนั่งปลอบ
ขอไปนั่งรอเป็นเพื่อนเพื่อนก่อน
แล้วก็ไปจับมือ
อย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ยังไม่รับ
ผู้ชายด้วย
ลูกชายที่ถ่ายใครก็ก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเราก็แบบต้องไปห้ามหน่อยเนาะ
แสดงว่าอยู่กลุ่มโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว อินอะไรกลุ่ม
ครับใช่มี
เข้าไลน์ทุกวัน
เอ่อไม่กล้าเข้าไลน์กลุ่มไม่กล้าเข้าไลน์กลุ่มเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปบ่น
อ๋อ
กลัวได้เห็นภาพอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เดี๋ยวไปบ่นเขา เดี๋ยวเห็นภาพบาดตาเดี๋ยวว่าเอ้ยเล่นกับลูกลูกชายเขาอะไรเงี้ยเนาะ
โอ้อนาคตอบเชยน่าจะมีแฟนลำบากนะนะ
ครับ ผมว่าผมว่าอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกดดันนะ <laughs> ปีนรั้วที่แบบว่า ครับ
อ่าความรักมาครบรอบแต่งงานล่าสุดใช่ไหม
ผมก็แต่งงาน
อ่
สิบสองปี
ครับผมสิบสองปี
า
เป็นไงบ้างคะควา
ครับ
โอ้โห
มรักของเราทั้งคู่
มันไม่เคยตกเลยอะ
ก็
เออ
จริงๆอยากจะบอกว่า มันแปลกตรงที่พอเรามีลูกด้วยกันใช่ไหมครับมันก็จะมีความที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทะเลาะกันบ่อยเพิ่มขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องการถกเถียงกันระหว่างเรื่องการเลี้ยงลูกมากกว่า
อืม
ซึ่งเหมือนกับพอ เราเอาใจไปให้ลูกมากขึ้นอย่างเงี้ยก้อยก็ดูลูกมากขึ้นเราก็มากขึ้นเราก็ระหว่างแฟนกันอาจจะมีแบบ เถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แต่ว่าก็พยายามจะหลังจากลูกหลับหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะมีการคุยกันบ้างคุยพูดคุยกันว่าแบบเออมันต้องยังไงยังไงครับ
อืม จริงๆยิ่งคุยกันมากขึ้นนะมีลูกอ่ะยิ่งแบบ
อืม
เหมือน มีอะไรให้ทำมากขึ้นมีอะไรให้จอยกันมากขึ้น แล้วก็มี
มีอะไร
เปล่าไม่ไม่ใช่หมายถึง
มีอะไร เอ๊ะ
หมายถึงว่ามีลูกแล้วจะมีอะไรกันมากขึ้น
เอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่มีอะไรคุยกันมากขึ้น
หมายถึงหมายถึงว่าเราแบบมีมีมีความรู้สึกที่มันผูกพันกันมากขึ้น
เออ อื
อืม
ม
มันก็ไม่ไม่ค่อยหายนะมันก็เป็นแบบอย่างที่บอกว่าเราก็เหมือน เหมือนเป็นคู่ชีวิตเหมือนเป็นเพื่อน
อืม
เพื่อนรักกันด้วยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การใช้ชีวิตการ เป็นครอบครัวมันมันเติมเต็มแล้วมันก็อบอุ่นมันเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนแปลง
อ่า
ยิ่งมันนานขนาดไหนมันก็ยิ่งแบบมันยิ่งแน่นขึ้นอ่ะมันยิ่งอบอุ่นขึ้น
อืม ครับ
ก็รู้สึกไงเวลาที่มีคนชอบพูดว่าพี่โย่งไม่ควรมีคนเดียวในโลกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้
คอยบอกคนเดียวก็พอแล้ว
ย
เดี๋ยวเราไปยืนร้องไห้กันเป็นฝูงอยู่หน้าโรงเรียน
ไม่เรารู้สึกภูมิใจไหมคะว่าเออแบบสุดท้ายแบบสามีเราหรือ อะไรเงี้ยก็เป็นแบบสาวๆเออ
ที่ต้องการที่ต้องการของหลายๆคน
อืม
ช่วงนี้ไม่ค่อยอะไรแล้ว
อะไร
แก่แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยหึงไม่ค่อยอะไรแล้ว
เหมือนน้อยใจ เออไม่หรอกคืออย่างที่บอกอะพอเรามีเรื่องลูกเราก็จะแบบว่า เหมือนไปให้ความสำคัญกับลูกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ คือด้วยความที่อย่างที่บอกว่าพี่โย่งอะเป็นเป็นแบบสายซอฟที่แบบว่าอบอุ่นอะบางทีเราก็ไม่รู้แบบเราเราอยู่ด้วยกันจนแบบมันเป็นความอบอุ่นที่เคยคุ้นเคยคุ้นเคยจนแบบเราก็ไม่รู้ว่าเอ่อคือเอาจริงๆนึกไม่ออกว่าถ้าไม่มีกันอะจะรู้สึกแบบไหน
อืม
มันก็เลยไม่ เราก็เราเราเรามองว่ามันเป็นเรื่องแบบที่มันมันมันเหมือนอยู่อ่ะเหมือนซึมซาบอยู่ในในตัวเราแล้วเราก็เลยไม่มองไม่ออกว่าเอ๊ะสมมุติว่า ถ้ามันถ้ามันไม่ได้มีพี่โย่งหรือพี่โย่งไม่ได้เป็นแบบนี้เราจะอยู่กันยังไงอ่ะมันมัน มันเป็นยังไงอ่ะ
เอา เอาลืมไปให้หมดห้าสี่สามสอง
ไม่ใช่เหมือนมันแบบมันเหมือนเรา
หมายคือหมายถึงเขาก็ อาจจะชินที่ผมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็คือเป็นคนที่แบบมีอะไรก็จะแสดงออก
อืม
เอ่อถึงวันครบรอบก็จะให้ความสำคัญมากหน่อยอะไรเงี้ยก็จะแบบ
แต่พี่โย่งจะไม่ได้ดูแลให้พี่แต่ว่าพี่โย่งจะดูแลทุกคนรอบตัว เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกแบบเออเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้รู้สึกพิเศษมากแต่ว่ามันเป็นความพิเศษที่มันมีมาตลอดอยู่แล้ว
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้คือดูรู้สึกเหมือนดูคมๆหน่อยๆนะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ขิงแต่ว่าแบบมันมีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่แล้วอะค่ะก็แบบมัน บอกไม่ถูก <laughs> อธิบายไม่ถูกแต่ประมาณประมาณนี้ว่าแบบว่าเออ
ครับ ก็พยายาม เหมือนทำอะไรให้สม่ำเสมออะไรเงี้ยครับคุณก้อยก็เลยรู้สึกว่าไอ้ที่ทำให้เขาอาจจะไม่ได้ทำให้เขาอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องพิเศษเพราะว่าปกติก็พยายามทำให้เยอะขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
จริงๆมีการคุยกันบ่อยไหมครับการแบบบอกหวานบอกรักหรือว่าพูดเนี่ยความในใจอะไร
ใช่ไหม อะไรนะครับ
พี่โย่งจะบอกทุกวัน
แบบนี้
บอกรักทุกวัน
บอกวันละหลายๆรอบจริงๆจริง
บอกรักทุกวัน ครับ ช่วงนี้พยายามจะแบบ
วันนี้บอกหรือยังคะ
วันนี้บอกเลยค่ะตอนนี้เลย
บอกแล้วบอกแล้วบอกนี้เลยเหรอ
ๆบอกบอกบอกตอนนี้เลยใช่ไหม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เออ
คิสคิสพยายามจะแบบแสดงความรักระหว่างคุณพ่อคุณแม่ให้กับให้กับให้กับอบเชยเห็น
คนหญิง
เออ
นะครับ
ใช่ใช่
ใช่
พอแสดงออกอย่างเงี้ยคือบางทีแบบโยงแกล้งแกล้งหอมหอมแก้ม
เขาก็จะเขิน เชยเชยดูนี่เอาเชยนี่นี่ดูแล้วก็จุ๊บให้ดูอะไรเงี้ยเชยก็จะเขิน
เขาก็จะเขินเอาเชยก็จะเขินแบบ
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวมดดำไปจุ๊บเพื่อนที่โรงเรียน
ตลกมากเลย
เออ
นั่นน่ะสิเออไม่ควรนะไม่ควรนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ลืมลืมคิดแง่นี้ไปลืมคิด
เปลี่ยนแผนแล้ว
ลืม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 เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เป็นแบบ
พฤติกรรมเลียนแบบ
แกล้งตี ก็คือเหมือนแบบเอ่ออบเชยเขาก็จะแบบคือคืออยู่ด้วยกันนะครับมันก็จะมีแบบ กระทบกระทั่งกันบ้างพูดเสียงดังทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยเราก็วิธีแก้ก็คือทะเลาะกันปุ๊บดีกันให้เด็กเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับ
อืม
การการบอกรักกันทุกวันจริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกยังไงบ้างคะกับความสัมพันธ์เอง
อืม
เออจริงๆเหมือนเหมือน
ทำให้มันไม่ห่าง ทำให้มันไม่ห่างเนาะ
มันใช่
มัน มันยังเป็นความรู้สึกที่มันสนิทอบอุ่นอยู่
อืม
แล้วก็แน่นแฟ้นอะ
อืม ครับ
คือก็เชื่อว่าหลายๆคนอะ พอมันมีช่องว่างอะ แล้วมันไม่ ไม่ทำให้ช่องว่างนี้หายไปอะ มันจะค่อยๆห่าง ค่อยๆห่าง
มันมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่
อาจจะดูเรื่อง
ง่ายเนาะแต่ว่าแต่ว่า
ใช่ใช่
ง่าย simple
แต่ว่าแต่ว่าคนไม่ค่อยทำ
ใช่
ใช่ใช่ อ๋อจริงๆค่ะ มันเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดละ การบอกรักกัน การให้
อืม
เอ่อแสดงความรักต่อกันเนาะ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าจริงๆแล้วมัน มันเยียวยาจิตใจได้เนาะ สำหรับคู่รักหรือว่าครอบครัว
ครับ
คือมันก็ทำให้ความรู้สึกมัน มันยัง ยังไม่รู้สึกว่าห่างกัน หรือว่าไม่รู้สึกว่าขาดกันและกัน
อืม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็ว่ามันก็จำเป็นนะเนาะ
อืม ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ไหม
รู้สึก เศร้าจากชีวิต
เมื่อกี้มีคนหยิกหลังด้วยค่ะเข้ามาเขาบอกรักกัน
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองค่ะ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
คือตัว ไม่ได้เลยเหรอ
mini heart
เราไม่ได้
ขอภาพนิ่งเป็น mini heart